พุทธวจนะการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในปัจจุบันก็มีหลากหลายนะครับ <coughs> ถึงมี สำนักหลายสำนักนะครับในการเผยแผ่ธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นสายศึกษาวินัยปิฎก สุตตันตปิฎกหรืออภิธรรมปิฎกก็มีหลายสำนัก เพราะฉะนั้น การที่ มีผู้สนใจธรรมะ ในแต่ละสำนักนั้น เป็นเรื่องที่น่าสรรเสริญอนุโมทนา นะครับจะยกเอาสำนักนี้ มาเป็นเหตุโจมตีสำนักนี้ หาควรใหม่ เพราะว่า จริตอินทรีย์ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับบางคนศึกษาสำนักนี้แล้วทำให้เขาเกิดทานศีลภาวนา ให้เกิดการสร้างทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจาธิฐานเมตตาอุเบกขาหรือว่าบารมี10ประการได้สร้างบุญกิริยวัตถุสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญมีทานนามัย บุญสำเร็จการให้ทานเป็นต้นเขาศึกษาสำนักไหนแล้วเขารู้ นะฮะ แต่ว่าจะเอาอะไรมาตัดสินว่าสำนักนั้นผิดสำนักถูก ถ้าเอาพระธรรมวินัยก็ได้แต่ว่าไม่ควรเป็นเหตุโจมตีกันเป็นเหตุทะเลาะกันหรือเป็นเหตุทำลายล้างกัน เพราะว่าใครพอจะสำนักไหนก็ไปศึกษาสำนักนั้นนับว่าดีนะฮะ ไม่ควรที่จะไปทำให้เขา วิบัติย่อยยับไปเลยแสดงถึงความอาฆาตพยาบาทหรือ ความ วิหิงสาความ ไม่มีคุณธรรมในจิตใจไม่มีพรหมวิหารธรรม เพราะฉะนั้น ถ้าสำนักไหนไม่ดีเขาต้องย่อมได้รับผลกรรมของเขาอยู่แล้วนะฮะ ทำ อย่างน้อยก็เกิดวิปฏิสารความเดือดร้อนใจ อันนี้ พูดถึง สำนัก การเผยแผ่ธรรมะที่มีหลากหลายในปัจจุบัน นะครับ พระพุทธศาสนาในประเทศไทยถ้าแบ่งโดยนิกายใหญ่ๆก็คือ สองนิกายนะครับคือธรรมยุติกนิกายกับมหานิกายนะครับเพราะฉะนั้นสำนักต่างๆเนี่ยจะมีสำนักปฏิบัติกรรมฐานสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานสำนักกรรมฐานก็ยังแตกต่างมีหลายสำนัก บางท่านก็ภาวนาพุทโธบางท่านก็สัมมาอรหังบางท่านก็สัมมานามพัทธะบางท่านก็ รู้ ยุบหนอพองหนอเป็นต้นนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่เหมาะแต่จริตนะครับ อันนี้ถึงมีอย่างนี้ครับเพราะนั้นธรรมะของพระเจ้า ไม่ว่าจะ อยู่ แพ้แผ่อย่างไรก็ล้วนแต่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เปรียบเสมือน น้ำทะเลนะฮะรสเดียวจะอยู่ทะเลไหน อันดามันแปซิฟิกแอตแลนติก ก็ล้วนแต่มีรสเค็มเหมือนกันกับธรรมะของพระพุทธเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์ล้วนแต่เป็นเหตุแห่งความพ้นทุกข์ ไม่ว่าจะพ้นทุกข์ในปัจจุบันทุกข์ในภายภาคหน้าหรือทุกข์อย่างยิ่ง ล้วนแต่เป็นเหตุพ้นทุกข์ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้น ธรรมะของพระพุทธเจ้ายิ่งมี บางท่านบอกว่าทำไม ศาสนาถึงมีนิกายเกิดขึ้นต่างๆ ความเกิดขึ้นแห่งนิกายศาสนานั้นเป็นความเห็นแตกต่างกันคือทิฏฐิ วิสมัญญตาคือไม่เสมอกัน โดยความเห็นถึงเกิดเป็น นิกายแตกแยกออกไปแต่ยังอยู่ศาสนาเดียวกัน อย่างเช่นนะฮะ ศาสนาพุทธก็แยกเป็นใหญ่ๆคือ อุตรนิกายนิกายทางเหนือคือทางจีนทิเบตหรือเรียกว่า มหายานนะ แล้วก็ ทักษิณนิกายนิกายทางภาคใต้ฮะทางใต้ก็คือทาง ประเทศไทยลังกาเนี่ยฮะหรือว่า หินยานเนี่ยพุทธศาสนานั้นก็ยังมีเป็นนิกายต่างๆนะฮะจะไม่ว่า มหายานไม่ดีหินยานดีหินยานดีมหายานไม่ดีก็ล้วนแต่ดีทั้งนั้นแหละครับ เหมือนการศึกษานะฮะ อนุบาลก็ดีอย่างอนุบาล ประถมก็ดีอย่างประถมมัธยมก็ดีอย่างมัธยมอุดมก็ดีอย่างอุดม บัณฑิตมหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตมันก็ดีเป็นชั้นๆไปจะไปบอกว่าอนุบาลไม่ดี ต้องปริญญาตรีปริญญาเอกถึงจะดีก็ไม่ได้ครับ เหมือนกันครับคำสอนพุทธศาสนาใครศึกษาตรงไหนเข้าใจก็ต้องอนุโมทนาเท่านั้นนะฮะ ถ้าเอาเป็นเหตุแห่งการทำลายล้างกัน พระองค์ทรงตำหนิว่าเป็นอรัคตุปริยัติ การศึกษาแบบเป็นงูพิษเนี่ยเอามาโจมตีทำลายกันหักล้างกัน ซึ่งไม่ควรนะควรจะปฏิบัติธรรมเพราะสุดท้ายแล้ว นะฮะการจะพ้นทุกข์ไม่พ้นทุกข์บริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตนสุทธิอสุทธิปัจจตัง ความบริสุทธิ์ความไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตนนันอยู่อัญญวิสุทธิเยบุคคลอื่นจะทำบุคคลอื่นให้บริสุทธิ์ไม่ได้ อันนี้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นพระองค์ตรัสเลยว่าอัตนาโจทยตนังจงเตือนตนด้วยตนเอง ปฏิมังเสตมัตนาจงพิจารณาตนด้วยตนเองนะอย่าไปโจทย์คนอื่นอย่าไปเตือนคนอื่นต้องเตือนตนเองครับนี่พุทธศาสนาต้องศึกษาแล้วน้อมมาสู่ตัวเอง ไม่ใช่น้อมไปสู่การเบียดเบียนกันโจมตีกันพระองค์ตรัสว่าทุกขาหิสารพกถาถ้อยคำแข็งดีนำทุกข์มาให้ นะเพราะฉะนั้นทุกท่านต้องโจทย์ตัวเองอย่าไปโจทย์คนอื่นสวัสดีครับ